สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 นะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้นะคะจะมีการปิดอัปเดต patch นะคะ ซึ่งเป็น patch สุดท้ายประจำปี 2567 แล้วนะคะ ก็จะมาพูดถึง Roadmap นะคะของปี 2025 นะคะ ที่กำลังจะมาถึงนะ หลายๆคน น่าจะเห็นที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ Roadmap นะคะของปี 2025 นะ ก็จะเกี่ยวกับ 4 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ เป็นรูปที่ทีมงานเอามา spoil นะคะ ในหน้าเพจ Zone4 Extreme นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับระบบแก๊งนะคะ ก็น่าจะเป็น Benefit นะคะสำหรับผู้เล่นที่มีแก๊งนะคะ อันนี้นะในจุดนี้นะพอลล่าไม่แน่ใจนะคะว่าจะหมายรวมถึงทุกแก๊งหรือเปล่า หรือจะเป็นเฉพาะแก๊งที่เข้าร่วมแก๊ง war นะคะ ก็ระบบแก๊งนะคะ ก็จะมีแก๊ง buff นะคะ แก๊ง mission แก๊ง hideout แก๊ง raid boss แล้วก็แก๊ง arcade นะคะ จะเห็นว่าเป็นระบบใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในเกม Zone4 ของเราเลยนะคะ ในส่วนของแก๊ง buff เนี่ย มันสามารถแบบ คิดไปได้ทั้งสองทางเลยนะ ว่าจะเป็น buff ในโหมด PVP หรือว่า buff ในโหมดลง arcade นะคะ หรือว่าอาจจะมีทั้งสอง buff เลยก็ได้นะ อันนี้ทีมงานเขาก็น่าจะมีการเตรียมการไว้แล้วนะ แต่เขายังไม่เฉลยนะคะว่าจะ buff ในส่วนไหนนะคะ แล้วก็หัวข้อถัดไปนะ แก๊ง mission นะคะ น่าจะเป็นแบบเหมือนการทำ quest นะ ถ้าดูจาก รายละเอียดนะคะ ในตัวเกมนะว่าพวก mission ก็น่าจะเป็นอะไรที่ให้ทำนะคะ แล้วก็ ต้องมารอติดตามดูนะว่าแก๊ง mission เนี่ยจะสามารถเข้าร่วมได้ทุกแก๊งหรือเปล่านะคะ คือในตรงจุดเนี้ย เกี่ยวกับระบบแก๊งนะคะ เขายังไม่มีเฉลยออกมานะ หรือยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะคะ ว่าสามารถทำได้ทุกแก๊งไหม หรือจะเป็นเฉพาะแก๊งที่ลง war หรือว่าเราต้องไปลงทะเบียน ทำ quest หรือแบบทำอะไรก่อนหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จุดนี้นะพอลล่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ว่า ระบบแก๊งอ่ะเขาจะมี เหมือนแบบเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทางแก๊งของพอลล่านะ ก็มีแก๊งอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ลง war เลยอ่ะ แต่ก็เห็นข้อมูลนะ roadmap ของระบบแก๊งนะ หลายๆข้อนะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ อยากจะเข้าร่วมด้วยนะ ก็รอติดตามอยู่นะว่าทีมงานเขาจะมาเฉลยใน พรุ่งนี้หรือเปล่าหลังปิดอัปเดต patch ใหม่นะคะ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในจุดนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ สำหรับหัวข้อถัดไปที่น่าสนใจนะคะ ก็คือแก๊ง arcade นะ เป็นแบบน่าจะเป็น arcade พิเศษสำหรับแก๊งนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงนะ คนนอกแก๊งสามารถเข้าได้หรือเปล่า อันนี้แบบพอล่าเป็นสายลงดันไง ก็เลยสนใจนะคะ เกี่ยวกับ arcade เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับระบบ PVE นะคะ หรือลงดันนะคะ ก็จะมีดันใหม่ๆที่เป็นดันระดับ Hard นะคะ เข้ามารายชื่อต่างๆก็จะเป็น เหมือน dungeon นะคะ ที่เคยเปิดมาแล้วนะ ในเซิร์ฟก่อนๆนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ได้เล่นในปี 2025 นะ แต่ตรง นี้นะคะ Game of Death นะคะ China ตรงนี้พอล่ายังสงสัยอยู่นะว่าเป็น arcade ไหนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลนะ สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้นึกไม่ออกอะว่าตรงอันนี้คืออันไหนนะคะ ก็อยากจะฝากทีมงานนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ฟันธงนะ อยากให้ช่วยดูแลเรื่องราคาบัตรด้วยนะคะ ไม่อยากให้สูงมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ จุดนี้นะ อยากให้การ drop item ในดันนะคะ อาจอยากให้แบบ มีอะไรใหม่ๆเข้ามานอกจากพวกขยะนินจา พวกยาปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเราลงดันปกติพวก Subway Head Road อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้พวกขยะนินจาใช่ไหม แล้วเราไปลง พวกดัน hard อ่ะ มันก็จะได้พวกเหรียญตาใช่ไหมคะ เหรียญตาที่ไปแลก ชุดเหยี่ยวมีฮอกกับพวกสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ดันที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะ ก็คืออยากให้เป็น item เซตใหม่ไปอีกเซตหนึ่งเลยนะคะ ก็อาจจะ ดึงดูดผู้เล่นให้เข้าไปลง arcade ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ระบบถัดไปนะคะ ที่ทีมงานมีการ spoil เข้ามาก็คือ Cloud Zone นะคะ ตรงนี้จุดนี้น่าสนใจมากเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสามารถดึงดูดให้ผู้เล่นนะคะ กลับมา เล่นได้เยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่า Cloud Zone แต่ก่อนจะ drop ลูกแก้วนะคะ แล้วก็จะมีได้รับ EXP ในดันน่ะที่เยอะด้วย แล้วการลง Cloud Zone เนี่ยมันก็จะ ไม่จำกัดรอบด้วยนะ คือมันจะคล้ายๆการเล่น Hunting เนอะ ก็คือวิ่งวิ่งวนๆในด่าน แล้วก็ตีมอนนะคะ มอนมันก็จะอัวมันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่มันจะสามารถลงได้ไม่จำกัดจำนวนรอบ ถ้าเกิดเรามีบัตรอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถลงได้เรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทีมงาน ไม่จำกัด EXP นะคะ เหมือนอย่างเวลาเราไปลง Hunting อ่ะ ถ้าเราได้ EXP ไปถึงจำนวนจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะไม่เพิ่มนะคะ ในจุดนี้ก็ อยากให้ไม่จำกัดนะคะ อยากให้ตีมอนแล้วแบบได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่มีการ spoil ออกมาก็คือโหมด Matchmaking นะคะ สำหรับ Matchmaking นะคะ มีการพูดถึงมาหลายครั้งแล้วนะคะ ในตัวเกมของเรานะ ว่าจะมีการนำระบบนี้เข้ามานะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปนะว่าทีมงานจะนำ Matchmaking เข้ามาแบบเพียวๆ ในแบบที่ทีมงานเขาวางเงื่อนไขเอาไว้หรือเปล่า หรือว่ามีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เล่นบางส่วนไปแล้วนะคะ มีการส่ง feedback เข้าไปแล้วก็มีการปรับแก้อะไรเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่านะคะ ในจุดนี้ ซึ่ง roadmap ทั้งหมดนะคะ ที่มีการกล่าวถึงนะ ตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะมีการทยอยนะคะ ปรับปรุงเข้ามาในช่วงตั้งแต่เดือนมกราเลยนะคะ ทีมงานเขาบอกว่าหลังจากขึ้นปีใหม่แล้วนะ จับตามองให้ดีๆนะ จะมีการทยอยนำระบบที่ spoil ไว้ตรงนี้นะคะ เข้ามาเริ่มทยอยเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในบางส่วนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ เลิกเล่นไปแล้ว หรือว่ายังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเลิกดีไม่เลิกดีนะคะ ก็ ลองติดตามรอชมกันก่อนนะ น่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจเด็ดๆเข้ามานะคะ นอกจากโรดแมปนะคะ ที่เราพูดถึงไปแล้วนะ พรุ่งนี้นะคะ จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ไว้ในวันที่ 24 ธันวานะคะ ก็ยังไม่มีระบบอะไรใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าจะเป็นการอัปเดตระบบที่มีอยู่นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ ก็จะมีการอัปเดตไอเทมนะคะ ใน Happy Egg นะคะ คือเพิ่มไอเทมเข้ามา แล้วก็อัปเดตไอเทมในสว่านนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอะที่มีอยู่ตอนนี้คือมันคือทุกตัวแล้วนะคะ ที่เราเคยเห็นมา ถ้ามีการบอกว่าอัปเดตสัตว์เลี้ยงใหม่เนี่ย ก็คืออะตัวอะไรนะ อะไรอย่างนี้ที่จะเข้ามานะคะ เอ๊ะ นิดนึงนะ พอล่ามีแอบเอ๊ะนิดนึงนะว่า เอ๊ะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่คืออะไรนะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตไอเทมสวมใส่ของสัตว์เลี้ยงนะคะ ในเซนเอกนะคะ คิดว่านะ น่าจะเป็นการเอาพวกเครื่องประดับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะคะ ที่มีขายใน DE Shop นะ เอาไป ใส่ไว้ในเซนเอกนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะปกติเราต้องซื้อนะคะ เติมเงินซื้อนะ แต่ว่าถ้ามีอัปเดตเข้ามาในไข่เซนนะคะ ก็จะทำให้ เหมือนแบบว่าในไข่เซนมีอะไรให้ลุ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็อัปเดตไอเทมในโหมดเป่ายิงฉุบนะคะ น่าจะเพิ่มรางวัลที่น่าสนใจเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นการแก้บั๊กนะ กล่อง skill บวก9ที่เก็บเข้าโกดังไม่ได้นะคะ แล้วก็แก้บั๊กไอเทม รองเท้า snow นะคะ ที่แลกอะที่เอาไปแลกกับ NPC Michael Schneider นะคะ แล้วมัน ไม่สามารถเปลี่ยน rare ได้นะ ตอนนี้เขาจะแก้ให้สามารถเปลี่ยน rare ได้นะคะ แล้วก็มีการปรับ โอ้โห ข้อนี้นี่แบบ เอาใจหัวใจพอลล่าไปเลยนะคะ เพราะว่าเสนอมาตั้งแต่เป็นปีนะคะ กว่าจะได้ปรับแก้นะ ก็คือให้ห้อง PVP นะคะ Ultimate นะ สามารถเข้าเล่นตั้งแต่เลเวล 1 นะ ก็คือ เวลาผู้เล่นใหม่อ่ะ เขาเข้ามาเล่นใช่ไหม แล้วเขามี quest PVP ที่ต้องทำอ่ะ แล้วมันบังคับนะคะ พวกห้อง PVP อ่ะ มันบังคับจำกัดเลเวลนะ ถ้าเราเป็นเลเวล 1 ยังไม่เปลี่ยนอาชีพอ่ะ เราจะไม่สามารถเข้าห้องอื่นได้นอกจากห้อง Beginner นะคะ ทีเนี้ยผู้เล่นใหม่อ่ะ ที่เขาเพิ่งมาเล่นแบบช่วงหลังๆอ่ะ ในห้อง Begin มันไม่มีคนนะคะ มันก็จะเก็บเลเวลยากนะคะ แบบ ถ้าเกิดสามารถปรับให้เข้า Ultimate ได้ตั้งแต่เลเวล 1 นะ ก็ถ้าเกิดห้อง Begin มันไม่มีคนใช่ไหม ก็ไปลงที่ห้อง Ultimate อะไรอย่างงี้ ก็ยังจะสามารถผ่าน quest เก็บเวล 10 ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปซื้อสว่านมาขุดอย่างเดียวแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับใครที่มีขยะนินจาเยอะๆนะคะ และชอบไปขายให้ยูกินะคะ ก็ เขาจะ เหมือนแบบปรับให้ไม่สามารถเอาไปขายได้แล้วนะคะ ให้แบบเอาไปใช้เก็บไว้แลกไอเทมได้อย่างเดียวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจุดนี้นี่กระทบใครหรือเปล่า ซึ่งพอลล่าแบบ ไม่เคยเอาขยะยูกิไปขายเลยอะ สะสมเอาไว้เยอะมากๆนะ แล้วก็เอาไว้ไปแลกไอเทมอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะคะ ทั้งใน roadmap แล้วก็ ในส่วนของ patch อัปเดตที่จะเข้ามาในวันที่ 24 ธันวานะคะ ต้องมารอติดตามกันนะเนอะว่ายังไงนะคะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับระบบต่างๆที่อยากให้เข้ามาหรืออยากให้มีการปรับปรุงนะคะ ก็สามารถ feedback เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ช่องแชทนะคะของเพจ Zone4 Extreme นะคะ มีทีมงานคอยรับ feedback อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วสำหรับปี 2025 นะ ก็จะเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 นะคะ ของเกม Zone 4 ของเราแล้วนะคะเกมนะจะครบรอบ 2 ปีนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ มารอติดตามกันดูนะว่า roadmap ทั้งหมดแล้วก็ feedback ที่เราส่งเข้าไปให้ทีมงานนะคะ จะมีการนำไปปรับปรุงพัฒนา ในด้านไหนบ้างนะ สำหรับทางแก๊ง Luxurian นะคะ ก็ยังอยู่ต่อนะคะ ในปี 2025 ยังไม่หนีจาก Zone4 Extreme ไปไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ spoil Roadmap 2025 นะคะ แล้วก็ patch อัปเดตสุดท้ายประจำปี 2567 นะคะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ SuperPauLa ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ